โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมนะครับ DAVAKUNG นั่นเองนะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ ไอ้เหี้ยนี่ใครกินเหี้ยวะ ไอ้สัสนี่แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox map The Mimic กันเหมือนเดิมนะ หลังจากที่พวกเราหายกันไปนานนะ เพราะว่าคอมเพื่อมันเสียนะ ต้องใช้เวลาซ่อมถึง 3 สัปดาห์นะ โอเค ตอนนี้พวกเราก็กลับกันมาแล้วนะครับสำหรับ chapter ต่อไปนะ คือ chapter ที่ 4 นะ ไอตัวดำๆนี่ก็คือ 10 คนคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือดำกว่าเดิมนะ
คนดีหลัดยังเข้าไม่ได้
ไอคนหนึ่งมันไปเข้าห้องน้ำนะ ตอนนี้มันยังไม่ว่างเนี่ยมันอยู่บนหลังคาเนี่ย
เฮียโคตรไอ้เบ้เลยว่ะ
โอเคแล้วเรามันมาแล้วเราเข้าไปในเกมมาดีกว่านะ ตัดไปตอนที่พวกเราเข้าเกมมาเลยนะ ไป
เขาบอกว่า โอ้พ่อแม่ คุณอยู่ที่นี่ไหม
เอาอ่านไม่ทันซับเร็วเกินซับเร็วเกินแม่งดูนั่นดิตัวกำลังเต้นบีบอยแบบท่ายากอยู่
แกงแกง แม่มึงอะแกงแม่มึงอะ
โอ้โหไงสัตว์นี่
แม่มึงอะแกงเดินไปเลย
Love my friend อ้าวเฮียนี่
ปิดาโบ มึงปิดาโบอ้าว
อืม
เทดดี้เทดดี้
แม่ คุณอยู่ที่ไหน
เทดดี้ผ่านไม่ทัน
เฮ้ยฟันไอ้แกงดู
ฮะ
แบแบ
แกงมานี่
เดือด
เนี่ยตรงเนี้ยตุ้ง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  ลองค้นแกะดูแกงลองค้นแกะค้นนู่นค้นนี่ดูลองหา
คนได้คนเองกูโง่
เฮ้ยกุญแจ โอ้คีย์หนึ่ง
แกจนคีเก็บ
เปิดประตูดิ
แม่งโดนโตเกียวดิฟดิ
โตเกียวดิโพง
บางเกมนี่มีจำสแกนและกระโดด
มันจะ
ไปไหนต่อ
เอาคีย์ไง โอ้นี่
คีย์ตรงไหนวะ
เจอแล้วคีย์
เอาตัวนี้นะ
ขี้
เจ็บแค่
กุญแจครั้งที่สอง
เปิดนี่แกงเปิดแล้วเดี๋ยว
ตัวนี้นะ
เปิด
ทำไมวะ
แต่เคล็ดลับอ่านบันทึกไม่เท่ากับ อ้าว โวย กลางเปิดเลยโอ้อาปิด
โอ้ยอย่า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 เหี้ย
ไป ใครไม่พอใจไหม
อะไรวะ
แข่งเคียกันเปิดแล้วโอ้อ้าวเชี่ยดิ
เฮ้ย
มึงจะลุมกันเปิดปิดทำเหี้ย
กันเปิดแล้วโอ้
มีอะไรเฉยๆก็แค่นาฬิกาแตกโอเคได้มาอะไรอีกห้องนึง
ไอ้กา
มึงทำไมทำไมมึงทำไมทำเหี้ยอะไร
ไปข้างล่าง
ไหนขอดูจูออนหน่อยสิ
อ๋อประตูอันล็อกแล้ว
โอ้ หลังประตู
หุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตรงไม่ควรสำรวจ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยสิบข้างหลังมึงอ่ะ แม่มึงอ่ะ
โอ้แม่อ้าว โอ้แม่อายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งนับตาติด
น้องหาพ่อ
น้องอายุ30
สาม
ไปอย่างสวย
กูบอกให้นะคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์กูจะโกรธ YouTube มากเลย
ไอ้นี่กูล้อแบบหลบลิขสิทธิ์แบบสุดๆเลยนะ
ตรงนี้เขาบอกว่าให้เอาคีย์ที่สามมากด
แจที่3
ไอ้คอบา
หยิบ crowbar
โคบาไปฟาดหน้ามึงแกงเฮีย
ใช้ crowbar หยิบ crowbar ขึ้นมาแล้วฟาดมันเลยฟาดฟาด
ก่อน กูได้เอาพักแล้ว
เฮ้ยวัดเดิน
เฮ้ย
ฮาโลวีนป๊อปเลยเนี่ยป๊อป
เหี้ยอะไรเนี่ย
ที่มันเป็นนะ
วิ่งไปเหี้ย
นี่ไง 23
กูตกใจ
มันน่าตกใจขนาดนั้นเลย
กูตกใจอยู่นี่ก็จำสเกย์เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว ทำตัวให้มึงเป็นสบายกงหน่อยดิ
ตายเลยโคตรหนังเหนียวบอกให้
ไปกู
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นเสีย
โอ้มีโซนด้วย
เออเดินลงไปเลยไม่มีอะไรหรอกเชื่อกูทัสมีทัสมี
ไม่มี
เดินไปเดินไปเชื่อกูเชื่อกู
ไม่อายุควันตาข้างหน้าแดงๆ
แดงเจ๋งเฮ้ยอะไร
ระยะแดง เอ้ยไปไหนอ่ะเอ้า
อะไร อะไรวะ
เข้านี่ไปแล้วตามไงอ่ะ
โทษไม่โทษกูเมื่อกี้กูไม่เห็น
โอ้วัดคิดเอาซักไนแม่
ไล่แบบไหนเนี่ย
กูไว้
เรามาไม่ใช่บ้านของฉันอีกต่อไป
ได้
บ้านมึง
เฮ้ยมันคงไม่
นี่ไม่ได้
เอ้ยพวกมึงมันคงจะไม่เหมือนในหนังด็อกเตอร์ฮูใช่ไหม
เฮ้ยไอสิบมึงเก่ายังวะมึงเดินใกล้หุ่นขนาดนั้นเลยเก่งจริงมึงไงนะ
ครับโคตรเก๋า
ยิงแก้ว
โคตรสบายโกงอะบอกให้โคตรหนังเหนียว
สบายคุงโบ ไม่จับจะจับมือแต่กูไม่จับ
เดินน่ะขยับกูต่อยน่ะยืนเรียงเอาไหมเดี๋ยวกูยิงแบบทีแคคทูเลยนะไอ้สัส
เกียร์ที่มันด่ากูเป็นกระเทยเหรอมึงสิกระเทยเหี้ย
ไป
ฮะ
ขยับได้ขยับได้ขยับได้
ไอ้ยี่นี่ขยับได้
ทำไมกัน
มันอยากหักคออยากจับมือแล้วหักคอ
แท็กมึงแกล้งเมื่อกี้มันแท็กมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยผีเดินโคตรเร็วเลยสัตว์พ่อเป็นแฟนไอ้เด็กเหี้ย
มันแท็ก เหี้ยเมื่อกี้มันแท็กไอ้กัดไปแล้ว ระวังนะก็ระวัง
เมื่อกี้ตัวไหนมันขยับวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนกูยิงแน่
อ้าวมันแท็กกูละเอากูได้
ไอ้สิบโดนไอ้เหี้ยไอ้สิบโดน
มันแท็กกู
โอ้ยไอ้ตัวนั้นนี่เองมึงสิหน้าที่ขยับไอ้เด็กเหี้ยขยับแขนทั้งพ่อมึงกูหักเลยเนี่ยไอ้เด็กเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวกูหักแขนพิงเลยเหี้ยนี่
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งมันไม่ใช่ขยับธรรมดานะมึงหันหลังให้มันมาจะขยับมาหักคอเลยนะ
เมื่อกี้กูหันหน้าใส่มันวิ่งใส่กูเลย
เฮ้ยมึงเลงกูหาพ่อมึงอะ
ไอ้เสียบมองหน้าไอ้พวกที่ไม่เป็นสบายกงเลยดิ
ไอ้นั่นไอ้นี่
โอ้สไปโกงเอ้ยขวาไม่รู้แล้วชิดขวาอย่างเดียว
เที่ยวบอยไอ้ก็หักคอกูดิ เด็ก
ไอ้เหี้ยตัวนี้ขยับไอ้ตัวนี้ขยับไอ้สัตว์ไปแล้วมา
บอกแล้วคิด ทำไมแกมึงเดินเอ้ยมึงเดินผ่ากลางเลยเหรอเก่งๆขนาดนั้นเลยเหรอ
เปิดแล้วยก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวนั้นมันขยับไอ้สัตว์ก็เหี้ย โอ้
เฮ้ยกูผีเด็ก
โอ้โอ้ โอ้ว้าแบบ Roblox โอ้
อ้าวทางไหนอ่ะอ้าว
ไหนอ่ะ
อ๋อทางนี้ทางนี้ไอ้เหี้ยตรงนี้ เจอประตูประตูร้ายกด E เพื่อเปิด เอ้าไอ้นี่มันโรงเรียนกูนี่หว่า
อ้าว chapter แรกนี่หว่า
ใช่ใช่
ลาควินต้า ลาควินต้า
ลาควินต้าต่างหากโง่โอ้รู้สึกว่า
ภาษาเหี้ยเนี่ย
จะสว่างขึ้นเยอะเลย อะไรวะ
จีนกงเต็กเหรอไอสัตว์เชี่ยเชี่ยเราชื่อไอสัตว์
ว่าพ่อแม่ของฉันโอเคอย่างน้อย
อุ้ยไอ้เหี้ยอีกาหน้าหี
วาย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 
อะไรวะ ไอ้เกียนแอบดูนกแบบ
อีกา
Roblox
แก๊งอีตาจี
นกแบบ Roblox
แก๊งอีตาจี
จีโบ้มึงอะ เฮ้ยรู้สึกว่าตอนเที่ยนี้ใหญ่ขึ้นนะจาก chapter แรก
ไร
โคตรอภิมหาเบิ่มเลยวะ
อะไร โอ้
โอ้นี่มันโรงเรียนของเรานายอยู่ เฮ้ย chapter นี้วิ่งได้เอาล่ะทุกคนได้วิ่งแน่นอนไม่ต้องห่วง
อ้าววิ่งได้แล้วสิกูไปแล้วยิงเลยวันนี้ยิง
โอ้โห
Object หา key แล้วก็ butterfly spirit วิญญาณนั่นแหละ
เออมันผีเสื้อแล้วก็
รอบๆโรงเรียนนี้
จะหาเจอไหมเนี่ยวันนี้
ผีเสื้อ
ไม่รู้เฮ้ยยาเปิดแล้วฮะอะไรงง
เก็บ0/13แล้ว
หายตัวไปแล้ว
กระเป๋าลายกระเป๋า
เอ้ยผีเสื้อได้แล้วหนึ่งตัวหา13ตัว10
ว่าจะมีตัวอะไรวิ่งมาใส่กูไหมกูอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรก็แค่ห้องน้ำโง่
เอ้ยอยู่ดีก็มีเกย์โผล่มา
เฮ้ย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 
อะไรเฮ้ยเก่าเฮ้ย
ไอคนที่ไม่ใช่สบายกงเดินอยู่แถวนี้
มันจะมีเสียงอยู่ ฟังดีๆมันจะมีเสียงเดินอยู่เจอผีเสื้อมาแกง เจอผีเสื้อหรือกุญแจก็เก็บไว้ด้วยนะจำไว้ด้วยว่าห้องไหนมันจำเป็น
ไม่เจอสำนักงานหลัก ว้าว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 รับรับไอ้หลังนั่นคือเหี้ย
เอาแกงกงเดินผ่านไปแล้ว
กูมาแล้วเว้ยแล้วตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
สไปค์กงตัวเบลอเลยแล้วแยกถ้าจะให้ดีก็แนะนำ
เฮ้ย เจอผีเสื้อ
ไปเดินไปแกง เฮ้ยอย่าใช้สปรินเยอะแกงตายนะ
ว้าวเฮ้ยโคตรสบายกูวิ่งตามมาหลบโอ้ย
เกือบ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 
ตาย โอ้ย กูรอด
โอ้รอดเหรอ
เกือบตายเฮียกูเจอผีเสื้ออันนั้นเจอคีย์สองด้วย คีย์หนึ่งคีย์สองอยู่ชั้นแรก ไม่รู้เฮ้ยยาไปชั้นสองได้โง่
หน้าตามันก็ไม่
เขา
โอ้โอ้
ค่อยเยอะสันนะแก
โอ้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 
มึงอยู่ชั้นไหนแก
ใจเย็น อยู่ชั้นสองกำลังขึ้นชั้นสอง ว้าวว้าวว้าว
ดีมากชั้นแรกน่าจะหมดแล้วนะเอ้ยหาชั้นแรกให้ครบก่อนค่อยมาชั้นสอง ชั้นแรกแนะนำให้ไปเอากุญแจก่อนนะมันมีกุญแจอยู่สองห้อง
อันนี้บอกว่านี่แหละ ไป ไอ้เหี้ยโคตรสบายกง
ผีอยู่ชั้นไหนอ่ะกูอยู่ในตู้
แรก มีชั้นแรก
ใกล้กูมาก
มีชั้นแรกระวัง
ห้องเปิดไม่ได้
โอ้เปิดห้องได้อุ้ยเจอคีย์สามโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่โคตรดวงดีไอ้สัตว์เจอสามคีย์พร้อมกันเลยวะ
ไอ้เหี้ยกูกลับ มาทางเดิม
อยู่ชั้นไหนแก
มีชั้นแรก
ไอ้เจอผีเสื้อตัวที่หกเก่งมาก ไอ้ผีอยู่ใกล้กูเปิดห้องอ้าวกูรอดกูเร็วมากกูรวดเร็วกูเก่งกูเจ๋งกูเก๋าเปิดสองห้องเลย
เสียงมันน่าจะอยู่ข้างบนว่ะ
ที่ชั้นไหนวะ
เหลือห้อง
วันนี้
กูไม่เห็นตัวมันเลยว้าวว้าวโดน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 สิมเข้ามา
เดียว
เอา
สิมเข้ามา
ไหน
ตายยัง
กูอยู่ไกลแก๊งในห้อง
รอดรอดรอด รอดรอด
โอ้ ไปดู ไปชั้นสองแล้วขึ้นไปชั้นสองแล้ว
เอ้าเจอตัวที่10เอากูไปไล่โง่อ่ะเหลือ3ตัวเฮีย
สามตัว
ตัวอยู่ไหน
กูวิ่งเปิดในขณะที่มึงกำลังโดนผีหักคอ
โยโยโย
ว้าย
ร้องโคตรดังเลย
ร้อง อย่างดังร้องอย่างดังว้าวว้าวว้าว กำลังจะขึ้นบันไดไม่ลงบันไดว่ะเดี๋ยว
ร้องโคตรดังเลย
โอ้ยโอ้ยโดนอีก
มัน
เดี๋ยวไม่ไหว
โอ้ยมันขึ้นชั้นสองไว้แล้วผีขึ้นชั้นสองไหม
ไอ้แกงรอผีไว้รอผีแบบเดินเดินออกเข้าออกห้องไว้เดี๋ยวกูหากุญแจชั้นหนึ่งก่อน
อ๋อ
แกงรออยู่ปะ
ไอ้เหี้ย
รออยู่ อุ้ยมันเดินผ่านกูไป มึงอย่าเดินกลับมานะ ไอ้เหี้ยล็อก
กุญแจ กุญแจอะไร
ว้าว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 
กูเจอกุญแจหนึ่งแล้วกูเจอกุญแจ
กูโดนหลอกในตู้กูตายในตู้
ห้องบนกูดูบันไดอยู่ผียังไม่ลงมาเลย
จะอยู่บันไดคนละข้าง
ใครขึ้นบันไดไป
ไอ้
อ้าว
ว้ายผีขึ้นบันไดมาแล้ว ตู้ ตู้
ตัวที่11 แล้วอ่ะ
ต้องอยู่ไหนอุ้ยแอบในตู้แอบในตู้
ไปแล้ว
ตูนร้างหาไม่เจอหาไม่เจอน้อง
แล้ว
โอ้สั่นหนักมากสั่นหนักมาก
ห้อง
เยี่ยม
อุ้ยอุ้ยทัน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 อู้
ไอ้กูได้แล้วไอ้โง่ผีเสื้อตัวซ้ายตายซะไอ้เหี้ย
เย่เย่เย่
โอ้ย
เท่าไหร่เลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยบอกไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ยังร้องจากอยู่เลยสัตว์